สวัสดีครับ เช้าวันที่สองของทริปมาถึงแล้ว เช้าขนาดเนี้ยห้างเฮิงยังไม่เปิดหรอก ฉะนั้นเราจะพาทุกคนไปไหว้ศาลเจ้ากันก่อน ที่ศาลเจ้า TokyoDaijingu เป็นสาขาของศาลเจ้าอิเซะ ศาลเจ้าชื่อดังจากจังหวัดมิเอะ บูชาเทพีอมาเทระสึ ที่นี่เด่นเรื่องอะไรน่ะเหรอ ก็เรื่องความรักยังไงล่ะ เฮ้ย เพราะที่นี่เป็นศาลเจ้าแห่งแรกที่จัดพิธีแต่งงานตามนิกาย Shinto เลยนะ คนจะนิยมมาขอความรักกันกับเทพเจ้าผูกรัก เอ็นมุสบิ โดยใช้เหรียญห้าเยน เนื่องจากออกเสียงได้ว่าโกเอ็น ซึ่งแปลว่าสายสัมพันธ์นะครับ พอโยนเหรียญเสร็จก็โค้งคำนับสองที แปะมือสองครั้งเพื่อเรียกเทพ แบบที่เห็นบ่อยๆในการ์ตูนนั่นแหละ และขอพรครับผม
แต่ห้าเยนแต่ขอพรประมาณ
มึงนี่คือกูรอมันตบมืออยู่
ที่นี่ยังมีเครื่องรางขายด้วยนะเออ six sense ก็ไม่พลาดสิครับ เก็บไว้เป็นอีกหนึ่งคอลเลกชัน รวมกับของเก่าจากวัดหลงซานที่ไต้หวัน จัดเต็มขนาดเนี้ยหายโสดสักทีนะครับ ทริปสายบุญของเรายังไม่จบนะครับ คราวนี้จะพากันไปที่ศาลเจ้าขนาดใหญ่ ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในป่ากลางเมืองย่านฮาราจูกุ ศาลเจ้าเมจิ ที่ทางเดินรายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่นมากๆ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็ต้องอยู่กันที่ศาลเจ้าเมจินะครับอยู่ใกล้ๆกับฮาราจูกุเนาะเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างไปเจอกันต่อข้างในนะครับ
แต่สิ่งที่ฟีฟ่ากำลังทำก็คือวิจารณ์การเมืองของประเทศไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปออกอากาศไม่ได้
ศาลเจ้าแห่งนี้สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เพื่ออุทิศให้กับจักรพรรดิเมจิหลังสวรรคต ซึ่งชาวญี่ปุ่นทุกคนได้มีส่วนร่วมในการสร้างด้วยนะ ด้วยการบริจาคต้นไม้กว่าแสนต้นจากทั่วญี่ปุ่น จนกลายเป็นป่าขนาดย่อมบนพื้นที่กว่า สี่ร้อยสามสิบ ไร่ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ศาลเจ้าแห่งนี้เคยเสียหายจากการโจมตีทางอากาศจากอเมริกา หลังจากนั้นจึงมีการสร้างใหม่จนเสร็จสิ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ที่นี่เป็นศาลเจ้าสำคัญของชาวญี่ปุ่นเลย มีการจัดงานแต่งอยู่บ่อยๆ และยังเป็นที่นิยมสำหรับไหว้พระขอพรช่วงปีใหม่ด้วยครับ ทางซ้ายของโถงสักการะจะมีต้นการบูรอยู่คู่หนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นสามีภรรยา ใครมาขอพรความรักก็จะสมหวังด้วยแหละ อ่ะ วกเข้าเรื่องรักๆใคร่ๆอีกแล้วฉัน สำหรับคนที่เคยมาย่านฮาราจูกุ คงจะมีภาพจำของสถานีทรงยุโรปอายุกว่าร้อยปีแห่งนี้ ซึ่งเป็นสถานีที่เก่าแก่ที่สุดในโตเกียวเลย โชคดีที่พวกเราทันมาเห็นนะครับ เพราะปัจจุบันถูกทุบทิ้งไปแล้วด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย ไม่รู้เพราะอากาศหนาวหรือเพราะพวกเรามากันเช้าไป เลยไม่ได้เห็นวัยรุ่นแต่งตัวแฟชั่นมาเดินกันเลยอ่ะ งั้นพามากินสวีทบ็อกซ์หนึ่งในร้านเครปยอดนิยมของที่นี่แทนละกันอ๋อแล้วก็ที่ญี่ปุ่นเขาห้ามเดินกินกันนะครับ อันนี้คือลืมตัวจริงๆ พอรู้ตัวอีกทีก็ไปหาที่ยืนกินเงียบๆกัน ถึงแม้จะเห็นคนญี่ปุ่นบางคนเดินกินเอาซะเอง แต่มาบ้านเขาก็ต้องรักษามารยาทเอาไว้ก่อน เนาะ พอเครปหมดแล้ว พวกเราก็มาอยู่ถนนสายช้อปปิ้ง Omotesando และแวะห้างโทคิวพลาซ่า ถ่ายรูปตรงจุดยอดฮิต ตรงทางเข้าก่อนจะเข้าช็อปซะหน่อย แชะ เดินมาอีกไม่ไกลก็จะเจอกับร้านฮาราจูกุเกี๊ยวซ่าโล ร้านอิซากายะที่โดดเด่นด้วยเกี๊ยวซ่าสุดพิเศษ ที่มาทั้งแบบทอดและแบบต้มในราคาย่อมเยา เป็นหนึ่งในร้านยอดนิยมของย่านนี้เลยแหละ แต่ภารกิจหาของกินของเรายังไม่จบนะครับ พวกเราไปโซยโซบะหนึบๆ กับไข่ออนเซ็นต่อกันที่ร้านเล็กๆ แต่คุณภาพไม่เล็ก คาเมยะย่านชินจูกุครับ เหมาะสำหรับคนที่มองหาร้าน local ทานอยู่ อ๋อ ขอเมาส์เป็นอุทาหรณ์นิดนึง ไอ้ผ้าตรงนี้เนี่ย เอาไว้เช็ดโต๊ะนะครับ คือเมื่อวานไปร้านหนึ่งแล้วเห็นคนใส่ถาดมา ไอ้เราก็หาทิชชู่ไม่เจอ เลยนึกว่าเอาไว้เช็ดปาก จังหวะเดียวกับที่โต๊ะข้างๆเอามาเช็ดโต๊ะพอดี จะจำไม่ลืมเลย อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้ว วันนี้เรากับเฮียตงจะทิ้งฟีฟ่าให้อยู่โตเกียวต่อคนเดียว เลยนั่งบัสไปนากาโนะกัน นี่จึงเป็นย่านสุดท้ายของพวกเราในวันนี้ครับ พวกเราขึ้นบัสกันที่ชินจูกุเอ็กซ์เพรสเวย์บัสเทอร์มินอลซึ่งมีท่ารถอยู่บนอาคารเลย สำหรับตั๋วเราจองล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์ตั้งแต่ที่ไทยนะครับ ใครอยากรู้ว่าจองเว็บไหน รายละเอียดเป็นยังไง ไปอ่านเพิ่มเติมกันในบันทึกของเพจได้นะ bye bye เมืองหลวงและฟีฟ่า เดี๋ยวเราจะกลับมาอีกทีท้ายทริปนะ รถบัสจะจอดเป็นระยะระยะนะครับ ผ่านหลายเมืองอยู่ ใครอยากจะแวะซื้อของฝากจากเมืองทางผ่าน ก็ลงไปเลือกซื้อตามร้านค้ากันได้เลย พอออกมานอกเมืองเนี่ย อากาศก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆ ควันออกปากแล้ว แต่สิ่งที่น่าห่วงกว่าอากาศคือเวลาครับ รถดันเลทไปครึ่งชั่วโมง จะเช็คอินทันไหมเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในนากาโนะกันแล้วนะครับผม อากาศหนาวควันออกปากแล้ว เพิ่งถึงที่พักกันนะครับไว้ใจความตรงเวลาของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็เลยคิดว่ารถน่าจะมาถึงตรงเวลา แต่ตอนนี้เลทมาครึ่งชั่วโมง <laughs> ยังดีที่ที่พักอะเขารอเราเขาขยายเวลาเช็คอินให้ ตอนนี้หิวมากเลยกำลังไปหาอะไรกินกัน
เป็นบทเรียนเลยครับว่าต่อให้เป็นประเทศที่เคร่งเวลาแค่ไหน เราก็ไว้ใจไม่ได้ สำหรับมื้อปิดท้ายของเราในวันนี้อยู่ที่ร้านราเมงมิโซยะครับ ตามชื่อร้านเลย เมนูเด็ดก็คือมิโซะราเมง ที่มาพร้อมกับเส้นราเมงคุณภาพ ซึ่งทำโดยใช้โม่หิน กับหมูชาชูนุ่มละลายในปาก เอาล่ะ อิ่มท้องแล้วก็ได้เวลาเข้านอนละ พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของทริปที่เราจะได้เจอหิมะแล้ว เราจะไปดูออนเซ็นลิงและเล่นสกีกัน แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ